สวัสดีครับ ผมเหน่งจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้เราอยู่กับ BMW X หก xDrive สี่สิบ ไอ M Sport ขึ้นชื่อว่า M Sport แล้วบอกได้เลยว่าทั้งหล่อทั้งแรงนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย เป็นรถ เอส เอ วี Sport Activity Vehicle หรือเราจะเรียกเขาว่า เอส เอ ซี ก็ได้นะ เป็น Sport Activity Coupe ก็ต้องบอกเลยนะว่าสุดจัดเหมือนกันสำหรับ X หก คันนี้ ถ้าจะบอกว่าสุดสุดในเรื่องอะไร เรื่องสมรรถนะเรื่องความแรง และเรื่องระบบความปลอดภัย ในราคา ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สายบิมเบอร์เขาจะบอกเลยว่าไม่แพง น่าเล่น น่าลอง รถคันนี้ไล่เบามาจากโรงงาน เริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงด้านหน้า หรือจะแก้มแล้วก็ประตูทั้งบานหน้าบานหลังเลยนะ เป็นวัสดุคอมโพสิต ระบบขับแบบ xDrive ที่มีความชาญฉลาดนะครับ แล้วยกตัว e differential ของเฟืองท้ายด้านหลัง เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่หรือเส้นทางออฟโรด ก็เสริมให้ xDrive ของ X หก คันนี้มีสมรรถนะที่ดี และเรื่องความปลอดภัยสำหรับรถสไตล์สายครอบครัว แล้วก็ยังมีความเป็นสปอร์ตนะครับ Advanced Active Safety เนี่ยหรือทาง BMW เรียกว่า Driving Assist ก็จัดเต็มนะสำหรับ xDrive ก็ให้มาครบเลยแหละ Adaptive Cruise Control เนี่ยเขาเป็นแบบ Stop and Go เลยนะ สามารถเลี้ยงรถไว้ในช่องทางเดินรถเกาะรถคันข้างหน้าได้ และระยะในการรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าเนี่ยค่อนข้างดี แปรผันตามความเร็วด้วยนะครับ เราไม่สามารถตั้งได้นะ เซตว่าระยะจะห่างระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้คือทางโรงงานเซตมาเลย ก็ทำงานควบคู่กันกับกล้องบริเวณด้านหน้านะครับ กับตัวเรดาร์ที่ให้มา รถคันนี้มีเซ็นเซอร์ แล้วก็ทำงานพร้อมกันควบคู่กับกล้องรอบคันนะครับ ให้ความละเอียดถึงขั้นว่าเวลาเราถอยเนี่ยมุมไหนชิดมากไป Parking Sensor เขาจะบอกเป็นตัวตัวเลยเป็นระยะเลย และวันนี้ผมนำรถ X หก มารีวิว มีความน่าสนใจ อยากจะทดสอบเรื่องอัตราบริโภคเชื้อเพลิง การขับขี่ของตัว Driving Assist Radar กับกล้อง ใช้งานได้ดีไหม เหมาะในการขับขี่เดินทางไกลแค่ไหน และใช้ในเมืองเนี่ยมีความสะดวกสบายคล่องตัวไหม เรื่องหัวใจสำคัญของเขาเลยคือเครื่องยนต์รหัส บี ห้าสิบแปด ที่ใช้ common กันกับตัว BMW แซด โฟร์ เป็น เอ็ม สี่สิบ ไอ นะครับ และตัว สามสี่ศูนย์ ก็ใช้รหัสเดียวกันเลย ส่วนคันนี้รหัส บี ห้าสิบแปด สามสิบ เป็นเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง หก สูบ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ยี่สิบสี่ วาล์วนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดมหาศาล ห้าร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์ Twin Power Turbo ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามีสองเทอร์โบ เทอร์โบสองลูก ไม่ใช่นะครับ อันนี้ของทาง BMW เนี่ยเป็น Twin Scroll และมีระบบ Mild Hybrid มีมอเตอร์ขนาด เก้า กิโลวัตต์เข้ามานะครับ ถ้าเทียบเป็นแรงม้าก็อีก สิบสอง แรงม้า เสริมเข้ามาเพื่อช่วยในการขับขี่ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แล้วก็มีความเงียบความ smooth จับคู่กับเกียร์ แซด เอฟ แปด Speed ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับเกียร์ แซด เอฟ และระบบขับเคลื่อนของ X-Drive ที่ขึ้นชื่อมากของ BMW ได้เฟืองท้าย e-Differential เข้ามาเสริมอีก พูดได้เลยว่าคันนี้ทั้งหล่อทั้งแรงทั้งประหยัด เคลมอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยไว้อยู่ที่ ห้าจุดสี่ วินาทีเท่านั้น พูดถึงอัตราเร่งแล้วแหมผมเริ่มรู้สึกอยากไปทดลองแล้วครับ งั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าครับ ครับ และตอนนี้ผมมาอยู่ในตำแหน่งผู้ขับขี่ของ BMW X หก หัวใจสำคัญที่ผมบอกไปเลยเครื่องยนต์ บี ห้าสิบแปด คันนี้ รถเนี่ยมีโหมดการขับขี่มาให้ สาม โหมดนะครับ ก็คือโหมด Eco โหมด Comfort และก็โหมด Sport ในโหมด Eco เนี่ยผมทดสอบในการขับขี่นะครับ เมื่อเราขับขี่ด้วยตนเอง เราเร่งแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับ ก็จะเห็นที่มาตรวัดเรือนไมล์มันจะมีรูปภาพขึ้นมาว่าตอนนี้รถกำลังพุ่งไปข้างหน้าด้วยพลังงานไฟฟ้าจากมอเตอร์ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ มอเตอร์ความแรงที่ เก้า กิโลวัตต์ เขาจะทำให้รถไหลพุ่งไปข้างหน้านะครับ จะมีสัญลักษณ์ลูกศรแล้วก็เป็นรูปรถเนี่ย มีลูกศรชี้อยู่ข้างบน ไหลไปข้างหน้าเป็นรูปสีฟ้า และด้านฝั่งวัดรอบนะครับ เขาก็จะหยุดนิ่งเลยเป็นศูนย์ แต่ถ้าเมื่อไหร่กล้อง detect หรือเรดาร์เขาอ่ะก็ยังทำงานอยู่ เขาก็จะตรวจจับนะว่าด้านหน้าเนี่ยระยะห่างมากพอไหม ถ้าไม่พอต้องเบรกแล้วเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะดึงให้กลับมาเป็น generator ก็คือเอามอเตอร์เนี่ยคอยช่วยเบรกในชุดเกียร์ เป็นลักษณะแบบนี้นะในการขับของโหมด Eco นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ใช้ Adaptive Cruise Control จะไม่เป็นการไหลด้วยพลังงานของมอเตอร์นะ จะเป็นการ Regenerator กลับเท่านั้น สังเกตได้จากตัววัดรอบเนี่ยครับ เขาจะมีเลยว่าเป็นรูปแบตเตอรี่ แล้วก็มีเกณฑ์ชาร์จขึ้นมา เดี๋ยวผมขับจี้เข้าไปคันหน้า แล้วรถเขาจะเห็นว่าตอนเนี้ยควรเบรกไหมนี่เห็นไหม ควรเบรกเห็นไหมครับ Regen เป็นการชาร์จแบตเตอรี่ สัญลักษณ์รูปรถที่ไหลแหมเห็นไหมพอทิ้งช่วงระยะห่างขึ้นไปหน่อย เริ่มปล่อยให้รถไหล นี่คือความฉลาดนะของระบบความปลอดภัย แล้วก็ระบบการขับขี่ของตัวมอเตอร์ Mild Hybrid ตัว สี่สิบแปด โวลต์ที่อยู่ในเกียร์ แซด เอฟ แปด Speed คันนี้ ประหยัดน้ำมันมากเลยนะ แล้วที่ผมปล่อยไหลไปเนี่ย กี่กิโลเมตรใช่ไหม กลับมาดูได้เลย ตั้งแต่เติมน้ำมันกลับเข้าไปนะครับ แล้วกดรีเซ็ตไว้ เนี่ย ในการไหลหรือพลังงานแรงเฉื่อยของรถคันนี้ใช้ไปแล้ววิ่งไปแล้ว หกสิบเอ็ด กิโลเมตรเนี่ย เปลี่ยนให้เห็นเห็นเลยนะตรงนี้ หกสิบเอ็ด กิโลเมตร เพิ่มระยะทางมาได้อีกนะ ที่ผมกดรีเซ็ตไว้แล้ววิ่งไปแล้วเนี่ย สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร บวกกับน้ำมันในถังนะครับ และมาตรวัดเรือนไมล์ยังบอกว่าเราสามารถวิ่งได้อีก หกร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร บวกกันเป็นเลขกลมๆเลยก็โห หนึ่งพัน โลพอดีเลยนะ โห ยิ่งขับยิ่งเห็นตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าคันนี้วิ่งได้ หนึ่งพัน โลแน่นอน เพราะตอนที่ช่วงรับรถมาแรกๆเนี่ย ระยะทางที่มาตรวัดเรือนไมล์บอกไว้ว่าน้ำมันถังเนี่ยสามารถวิ่งได้อยู่แค่ระยะประมาณ เจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้น แต่พอเมื่อผมวิ่งไปแล้วเนี่ยน้ำมันไม่ค่อยลดเลยนะ แต่ระยะทางที่ใช้เนี่ยของแรงเฉื่อยในโหมด Eco เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย ให้ระยะทางเนี่ยมันไปได้ไกลขึ้นนะครับ นี่แค่เฉพาะในโหมด Eco นะ ถ้ากด Adaptive Cruise Control ในโหมด Eco นะครับ นี่นะครับ กดเปิด มันจะเซตล็อกความเร็วได้เลย เขาเกาะคันข้างหน้านะครับ ตอนนี้นะครับ ดูว่ารถเนี่ยเร่งเข้าไปหาคันข้างหน้าและ Adaptive Cruise Control เนี่ยเรดาร์กับกล้องเขาตรวจจับเสร็จแล้วเนี่ย พอเขาตัดการทำงานปุ๊บ เห็นไหมครับ มีแค่ชาร์จกลับเท่านั้น ก็จะมีแค่เฉพาะโหมด Eco เท่านั้นนะ ที่จะชาร์จกลับใน Adaptive Cruise Control เวลาเราเปิดไว้เนี่ย แต่ถ้าเป็นโหมด Comfort จะสังเกตได้เลยว่าผมเปิดโหมด Comfort เสร็จ รอบเครื่องยนต์ยังค้างไว้อยู่นะครับ แต่รอบเครื่องยนต์เนี่ยจะค่อยๆไต่ระดับลดระดับลงมาเห็นไหมครับ แต่ไม่กลับไปเป็นศูนย์นะ เครื่องยนต์ไม่ได้ดับ นี่ในโหมด Comfort นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ผมปิด Adaptive Cruise Control และขับด้วยตัวเองนี่นะ แล้วผมปล่อยรถไหล จะมีโชว์ภาพกราฟิกขึ้นมาที่หน้าจอเห็นไหมครับ รถจะไหลไปด้วยมอเตอร์ มีแรงเฉื่อยในการขับเคลื่อน อ่า แน่ นี่ในโหมด Comfort นะ และถ้าโหมดสปอร์ตนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ซัดตึงอย่างเดียว และมี Sport Plus Sport Individual ก็เข้าไป setting ได้หมดเลย และเกียร์นะครับ ตอนนี้เป็นเกียร์แบบนี้นะ หัวเกียร์เป็นแบบคริสตัล ถ้ากดอีกหนึ่งที จะเป็นเกียร์ S เห็นไหม เป็นสปอร์ตละ เป็นแบบ manual ถ้าให้เราเปลี่ยนเองได้เนี่ย เห็นครับ ลากรอบเห็นไหม เกียร์มีแปด speed นี่เขาโชว์เลยว่าควรจะเปลี่ยนเกียร์ไปไหน อ่า ถ้าเปลี่ยนเกียร์สูงไปเขาลดให้อัตโนมัติ นี่คือความฉลาดของเกียร์ และเกียร์ แซด เอฟ ลูกนี้นะ ผมบอกเลยว่าขึ้นชื่ออยู่แล้ว ก็เกียร์ของทางฝั่ง บี เอ็ม เนี่ยเขาจะมีเกียร์ของ Jatco แล้วก็ของ แซด เอฟ ถ้าขึ้นชื่อว่า แซด เอฟ เนี่ย โอ้โห เมื่อก่อนสมัยก่อนนี่คนเล่นรถเนี่ย เขาตามหากันนะ เพราะว่ามันมีความฉลาดมาก เกียร์เปลี่ยนได้ชิด อืม response ดี นี่ครับ พอเข้าเป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็ยกคันเร่งแล้วมันก็จะมี Engine Brake คอยดึงคอยฉุด และไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับระบบกันสะเทือนช่วงล่างของ เอ็กซ์ หก คันนี้ ก็เป็นระบบแบบช่วงล่างถุงลมนะ เป็นแบบ Adaptive Suspension Air ปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ด้วยนะครับ หรือเราจะสามารถเลือกปรับด้วยตัวเองได้ ผมกดโหมด Eco เสร็จปุ๊บ ผมจะปรับระดับลง หนึ่ง ระดับนี่เมื่อกี้อยู่ในระดับปานกลางนะครับ เขาก็จะลงให้ หนึ่ง ระดับ ปรับขึ้นไประดับปานกลาง เราไม่ชอบอ่ะขอความสูงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง จากปานกลางไปที่ระดับสูง แต่ความเร็วเนี่ยน่าจะมีผลด้วยนะในการกด ผมสังเกตเนี่ย ตอนนี้ผมกดที่ความเร็วอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เนี่ยสุดแล้วเขาจะมีข้อความเตือนนะครับ กดนี่กลับมาลงสู่ระดับต่ำ เช่นกัน โหมด Eco โหมด Comfort แล้วก็โหมด Sport สามารถทำได้เหมือนกัน แต่โหมด Sport เนี่ย พอเข้าโหมด Sport ปุ๊บ ระดับความสูงของโช้คอัพซอฟเบอร์ที่เป็นถุงลมนะครับ เขาจะปล่อยลมมาให้อยู่ในระดับต่ำ เหมือนพร้อมที่จะหมอบและซิ่ง ภายในห้องโดยสารเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างเงียบ และที่ผมสังเกตเลยความสุนทรีไม่ขาดเลย ให้เครื่องเสียงมาเนี่ย เป็นของ b e r w e l Wilkins เนี่ย โอ้โห แบบเต็มระบบเลยนะ มี Heads Up Display มาให้ ก็มองง่ายดีนะครับ ระบบต่างๆใช้งานได้ดี Adaptive Cruise Control นะครับ เปิดใช้งานไว้เนี่ย แล้วเขา detect นะ ว่าเราเนี่ยจับพวงมาลัยไม่จับพวงมาลัย จะมีเตือนเห็นไหมครับ ไฟส้มๆ ขึ้นมาเตือนเสร็จ เขาจะบอกเลยว่ากรุณาจับพวงมาลัยด้วยมือ เมื่อคุณยังไม่จับ นะ ไฟตรงนี้เริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ครับ นี่ให้คุณเข้าควบคุมพวงมาลัยทันที แล้วจะเปิดไฟกระพริบและหยุดรถฉุกเฉินอย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่เพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนระหว่างการขับขี่ ว่า ท่านเจ้าของหรือผู้ขับขี่เนี่ยมีอาการหัวใจวายหรือมีโรคประจำตัวที่เจ็บป่วยส่งผลให้คุณไม่สามารถขับขี่รถได้ต่อเนี่ยแต่รถเนี่ยเปิดระบบการทำงานแบบ Adaptive Cruise Control มันก็จะขับตามรถคันหน้าไปเรื่อยๆ แต่คุณไม่ตอบสนองแล้วถ้าไม่ตอบสนองเขาจะหยุดการทำงานของรถทันทีและเครื่องยนต์ เบนซินหกสูบแถวเรียงของ เอ็กซ์ หก คันนี้ อัตราสิ้นเปลืองถือว่าดีมากๆนะครับผมขับผสมผสานใช้งานอยู่ในเมืองมา สองสาม วันเนี่ยสภาพการจราจรรถติดๆแล้วก็ลองใช้ Adaptive Cruise Control ในเมืองด้วยแล้วก็ ขับขี่ด้วยตัวเอง อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนี่ในเมืองนะครับและยิ่งนอกเมืองนะครับอัตราบริโภคเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรไม่หนีจากที่เขาเคลมไว้เลยนะครับว่ารถคันนี้สามารถทำอัตราบริโภคเชื้อเพลิงได้อยู่แถวๆ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรตัวเลขอัตราบริโภคเชื้อเพลิงถือว่าค่อนข้างประหยัดมากๆและเมื่อเราขับขี่ในโหมด Eco Pro นะครับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็ยังทำงานช่วยเสริมประสิทธิภาพในการติดเครื่องยนต์กลับมาใหม่ในโหมด Eco Pro ที่เวลาเราขับรถไปแล้วจอดเครื่องยนต์เนี่ยจะดับเองและเมื่อเราต้องการจะเดินทางต่อยกเท้าออกจากแป้นเบรก เครื่องยนต์จะติดขึ้นมาเอง ก็คือใช้ชุดมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้เป็นการสตาร์ทเครื่องกลับขึ้นมาทำงานใหม่ โดยไปลดภาระตัวไดสตาร์ทนะ จะได้ไม่ต้องทำงานหนักไม่งั้นรถหยุดสตาร์ทใหม่รถหยุดสตาร์ทใหม่ โดยรวมที่ผมขับขี่มาเนี่ยการตกแต่งภายในก็ค่อนข้างพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ได้ลองได้เห็นได้เจอเราเจออะไรเราเห็นอะไรเราก็นำมาบอกมาเล่าให้ฟังนะครับ สิ่งที่รู้สึกขัด ก็หนีไม่พ้นเลย เรื่องการ ต้องมาคอยปรับ ระบบปรับอากาศนะครับนี่นะครับเวลาเราสตาร์ทรถขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยระบบหมุนเวียนเขาจะเป็นแบบอัตโนมัติ ซึ่งสภาพอากาศของทาง ฝั่งยุโรปเขาเนี่ย ไม่ได้เหมือนบ้านเราสภาพกลิ่นแล้วก็ความชื้นต่างๆเนี่ยสภาพมันต่างกัน เขาก็จะตั้ง config ไว้ให้มันมาเป็นโหมดแบบนี้ให้หมุนอากาศ เป็นแบบอัตโนมัติเพื่อป้องกันความชื้นเชื้อรา ใน ระบบเครื่องปรับอากาศนะครับ แต่บ้านเราเป็นไงครับ ขับขับไปลืม วิ่งผ่านท่อไอเสียกลิ่นเข้ารถ รู้เลยว่า โอ้ เราต้องมาเป็นฟังก์ชันอากาศหมุนเวียนภายในรถเท่านั้นนะครับ มันขัดนะ ทั้งๆที่ผมเองเนี่ยก็ใช้รถ BMW มาหลายคันแล้ว แล้วก็ต้องคอยกด เมื่อก่อนนี้ก็ต้องคอยกด กดที่ตัวคอนโซลแอร์เนี่ย ตัวแผงควบคุมแอร์ ต้องคอยกดครับ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ก็เข้าใจนะ ในเหตุผลของเขาว่าควรจะต้องเป็นแบบนี้ แต่เราก็รู้สึกว่าเราต้องกดทุกครั้ง แล้วก็กดกับรถทุกคันด้วยนะ สำหรับการขับขี่ BMW X หก xDrive สี่สิบ ไอ M Sport ต้องบอกได้เลยนะว่ารถคันนี้ขับขี่ดี อารมณ์สปอร์ต ผมขึ้นไปนั่งในตำแหน่งหลังพวงมาลัยเป็นผู้ขับขี่เนี่ย ถ้าอยู่ในโหมด Eco ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ ขับแบบสบายนุ่มนวลมาก เป็น Comfort ก็รู้สึกตึงขึ้นมาหน่อย ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตหรือ Sport Plus เนี่ย ผมบอกเลยว่ารถสไตล์ เอส เอ วี หรือสไตล์ เอส เอ ซี ที่ทาง BMW เรียกเนี่ย character เหมือนพวกขับรถเครื่อง M Performance อย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม สาม หรือ แซด โฟร์ เอ็ม สี่สิบ ที่เอาไปลองขับมาแล้วเนี่ย แต่ character รถก็ต่างกันนะครับ เพราะว่า แซด โฟร์ เนี่ยจะมี character รถที่เป็นรถ feeling รถขับหลัง แต่คันนี้เป็น X-Drive แต่ X-Drive คันนี้เสริมมาด้วย E Differential Diff อยู่ข้างหลัง ก็จะทำให้รถมีการขับขี่ที่เกาะถนนมากขึ้น ลองไปสาดโค้งในทางกวดหรือวิ่งในทาง cross วิ่งมาเร็วๆ ควบคุมพวงมาลัย ผมบอกเลยว่ารถทรงตัวดีมาก แล้วเติมคันเร่งเนี่ย รถก็ยังอยู่ในการควบคุมนะครับ ไม่มีอาการแบบว่าลื่นไถล under ให้เห็นนะครับ โห ถือว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีหัวใจซิ่ง และก็ยังชอบในความแรง ต้องบอกเลยนะว่ารถ BMW เนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความนุ่มนวล ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณยังมีหัวใจความเป็นสปอร์ต หรือยังวัยรุ่นยังกระฉับกระเฉงอยู่ BMW X หก คันนี้ตอบโจทย์ผมชอบเกือบทุกด้าน แต่เปิดประตูไปแล้วก้าวขึ้นไม่ใช่อุปสรรคครับ แต่ตอนระหว่างที่ผมเปิดประตูแล้วก้าวลง อุปสรรคผมเห็นเลยครับ ขอบหลังคาผมเนี่ยจะมีรอยเปื้อนเลย เพราะว่าตัวสเกิร์ตด้านข้างชายข้างเขาเนี่ยค่อนข้างหนา การก้าวขึ้นลงเนี่ย step ก้าวเนี่ยโอ้โหกว่าจะถึงแล้ว ground clearance เนี่ยเขาค่อนข้างสูงทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเขาไม่ทำเป็นประตูแบบชิ้นเดียวเหมือนใน BMW X วัน นะครับ ที่เปิดมาเนี่ยแล้วก้าว step ขึ้นลงง่ายขึ้น แต่ก็เพิ่มความแข็งแรงในตัว body ตัวแชสซีเข้าใจในในเรื่องนี้นะ รายละเอียดอื่นๆ ผมได้ขับไปคุยไปแล้วก็สรุปให้ฟังอย่างนี้แล้วกันว่า การขับขี่ มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานอยู่ในชุดเกียร์ ชุดเกียร์ แซด เอฟ เนี่ยก็ตอบสนองเรื่องอัตราเร่งการชิดเกียร์เปลี่ยนเกียร์ตอบสนองได้ดี แล้วก็รับแรงบิดได้มหาศาลเลยนะครับ เกียร์ แซด เอฟ แปด Speed ลูกนี้รับ torque ได้ถึง หนึ่งพัน นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้า สี่สิบแปด โวลต์ก็มาเสริมให้รถเนี่ยขับขี่ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นช่วยให้ประหยัดน้ำมัน เมื่อยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับในโหมด Eco เครื่องยนต์จะตัดการทำงานเลย คือเรียกได้ว่าเครื่องยนต์ดับไปเลย และถ้าเมื่อไหร่เราเติมคันเร่ง เครื่องยนต์จะกลับมาติดการทำงานใหม่ ระหว่างเครื่องยนต์กลับมาติดการทำงานใหม่ มอเตอร์เนี่ยแหละเป็นตัวหมุนเครื่องยนต์ให้กลับมาติดการทำงาน หรือคุณขับรถไปติดไฟแดง แล้วจอดรถหยุดนิ่งนะครับ เครื่องยนต์หยุดการทำงานลงไประบบ idling stop ทำงานขึ้นมา เครื่องยนต์ก็จะดับ พอเมื่อไฟเขียว คุณต้องการจะออกตัวอีกครั้งหนึ่งยกเท้าออกจากแป้นเบรก รถสตาร์ทติดขึ้นมาใหม่ มอเตอร์ตัวนี้แหละเป็นตัวสตาร์ท ก็ทำให้ระบบไฟต่างๆเนี่ยมันยังสามารถใช้งานได้ดี แล้วก็แบตเตอรี่ของตัวลูก สิบสอง โวลต์ที่เลี้ยงรถเนี่ยแล้วก็ไดสตาร์ทไม่ได้รับภาระในการทำงานในตรงนี้นะครับ เขาใช้มอเตอร์ตัว สี่สิบแปด โวลต์ขนาด เก้า กิโลวัตต์เนี่ยในการทำงานหมุนเครื่องยนต์ให้ติดกลับขึ้นมาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ก็สรุปโดยรวมประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าตัว gen อื่นๆ xDrive ใน generation ล่าสุดของ เอ็กซ์ หก คันนี้ก็ขับขี่ได้แบบสนุกสนาน ขับมันเร้าใจแถมความประหยัด อัตราบริโภคเชื้อเพลิงอยู่ในเมืองก็อยู่แถว สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เมื่อผมเดินทางไกลออกนอกเมืองออกต่างจังหวัด ก็ระยะทางวิ่งได้สัก สี่ร้อย กิโล ผมมาลองกด reset ดู อัตราบริโภคเชื้อเพลิงอยู่ที่ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นโหสำหรับเครื่องยนต์ หก สูบแถวเรียง ยี่สิบสี่ วาล์ว บี ห้าสิบแปด แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ผมบอกได้เลยว่าขับสนุกเร้าใจประหยัด ก็สำหรับ BMW X หก คันนี้ผมบอกได้เลยนะ เหมาะกับสายครอบครัวที่มีหัวใจความเป็นสปอร์ต และคุณก็ยังรู้สึกว่ามีความกระฉับกระเฉงเป็นวัยรุ่น เป็นพ่อบ้านที่ยังรักในการขับขี่ที่สนุกสนาน และยังมีความเป็นอเนกประสงค์ที่จะพาครอบครัวเดินทางไกลไปได้ แบบไม่ได้มีอุปสรรค ถ้าไปซื้อ แซด โฟร์ ก็นั่งได้แค่สองคน เดินทางมีลูกน้อยเริ่มลำบาก ก็ต้องขยับมาเป็นรถสไตล์นี้ ส่วนตัวผมเองก็ประทับใจในทุกด้านเลยนะ ก็ติดอย่างที่ผมบอกไปแค่การปรับแผงควบคุมแอร์นะครับ เรื่องระบบอากาศหมุนเวียนก็เป็นเรื่องเล็กน้อย ส่วนการก้าวลง ก็อาจจะต้องใช้การปรับตัวสักเล็กน้อยนะครับ ทั้งหมดที่ผมเล่าไปก็เป็นการทดสอบนะครับของเราที่เจออะไรมองว่าเป็นอุปสรรคหรือเป็นเนื้อหาสาระอะไรก็นำมาถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังนะครับ และต้องขอขอบคุณหนักๆเลยสำหรับการกด Subscribe จนวันนี้ DriveAutoBlog มาถึง ห้าแสน sub แล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมเหน่งจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ